แบบนี้เนี่ยเจ้าเคยกินเนาะ
โดย
เดือนหนึง
เดือนหนึ่งแผ่นหนึ่ง
เนาะ เด้อเด้อเอานี่แหละพี่น้องเอาไปกินเด้อ
โดย
บอกผัวนำได้แต่บัดนี้
โดย
<laughs> ผัวบ่ให้บ่
บ่ บอกแล้ว
ฮะบอกแล้วเนาะ
โดย
อืมแม่นบ่หาเสียงลูกเจ้าบ่
โดย อืม
เออเออเอาอ้ากว้างๆรถอ้าอ้า
หัวน่ะ
อ้าขึ้นสิอ้ากว้างง่ำบัดเดียวรถ
ข้าบ่อืม
อ๋อ
ออกแบบนี้
เอาแบบนี้เลยบ่น้องนี่
โดย
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งอันนี้เนาะอ่าโอ้ยเนาะเสียงไก่นี่ก็สมาคันอ่าโว้ยโว้ยเทเดพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าคือบ่ง่วงเทเดบัดนี้เนาะเปิดภาพมาพี่น้องเนาะกล้วยสุกเขียวใหญ่ตึงเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยบ่แม่นเลยพี่น้องเด้อคนละเครือเนาะอ่าเครือที่ผู้เชียงไทยรอบก่อนหน้าก็เป็นเครืออยู่พุ่นพี่น้องเอ้ยอ่าเพราะว่าอยู่บ้านนี่เพิ่นกล้วยเนาะบอกเลยเลยสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยเอานี่แหละเนาะเปิดภาพเปิดกล้องมาอ่าช่วงค่อยค่ำลงแรงอ่าอยู่หน้าบ้านเฮือนซานของทางน้องอ่าแพงมาเนาะพี่น้องเนาะอ่าเป็นน้องสะใภ้หรือว่าเป็นหลานสะใภ้ทางอ่าน้องแชนี่แหละพี่น้องเนาะอ่าคลิปที่แล้วก็ทางหมู่เสียงอ่าได้บอกกับน้องเพิ่นนี่แหละพี่น้องเนาะเรื่องราวที่ว่าอ่าน้องเพิ่นอยากกินยาคุมคุมกำเนิดนั่นแหละพี่น้องเอ้ยแต่ว่าสิไปฉีดมันก็คือว่าจักแนวใดเนาะมันก็ขึ้นอยู่กับครอบครัวเพิ่นอ่าก็เลยซื้อยาคุมกำเนิดมาให้บาดนี้พี่น้องเอ้ยอ่าเนาะมันก็บ่แพงดอกพี่น้องเอ้ยยาคุมก็ประมาณอ่าสามพันเนาะสามสี่ สามห้าพันนี่แหละอ่าทางหมู่เชียงก็ซื้อมาแล้วพี่น้องเอ้ยอ่าเอากราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเนาะพบเจอกันคือเก่าคือเดิมกับบ่เสียงนี่แหละพี่น้องเอ้ยอ่ามาพบพ่อกันช่วงค่ำลงแรงกันฮ่าเนาะนี่แหละหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำบ่อันนี้นะอ๋อโอ้
สบายดี
มันคือหยังอันนี้สบายดีน้อง
สบายดี
โดยว้าเฮ็ดไปเลยบาดนี่
นึ่งข้าว
หนึ่งข้าวโอ้เอาใส่ในนี่เลยนี่เนาะบ่ได้มีเฮือนครัวบ่เนาะ
บ่มี
อืมเอ้าแต่เก่าหนึ่งอยู่ใช้จะเฮ็ดแบบใดนี่เฮ็ดแบบนี้ง่ายๆเลยบ่
โดย
เอออืมๆโอ้เข้ามาแต่ใช้งามแท้นี่
เขาบ่วุ่นหาเอาให้
เขาว่าบุญเอาให้
โดย
อืมเอออันบ่เสียงเอาให้ทันได้แกะบ่
ยังบ่ทันได้แกะ
เออยังอยู่เนาะบ่จังว่างามไปหน่อยเพราะว่าข้าวนี่มันเป็นมิตรเนาะมันเป็นเกรดที่เฮาถุงนั่นแหละสิงามอืมเอาๆหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำใช้ทั้งผู้ผัวมาแล้วบ่
มาแล้ว
เออไปอาบน้ำบ่
โดย
เอาเอาใช้ไล่เด้อบ่อ่าอ่ะเดี๋ยวบ่เชียงขออนุญาตอันนี้อันนี้แชร์หน่อยนี่ไม้นะน้องแพงมาได้เจ้าเนาะ
โดย
อืมบ่แม่นแพงไปเนาะ
โดย
แพงมาดีกว่าเออเออใช้คนน้อยได้ซะไปอยู่ไสน่ะ
อยู่แม่ย่าพู้น
อยู่นำแม่ย่าบ่
โดย
เอออืมๆๆอืมดึกแท้นี่พี่น้องช่วงหลายนี่อันนึ่งข้าวนึ่งน้ำเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก็มีแต่เจ้าบ่หรือว่าทั้งผัวนำ
บางมื้อก็ผัวนำ
อ๋อโดยๆคือว่ารับหน้าที่นี่ช่วยกันเนาะ
โดย
อืมๆนี่แหละพี่น้องเอ้ยโอ้คักเนาะมันยังสักกะลงพัดเข้าบ่นี่น่ะอืมเนาะอาโอ้บาดนี้พี่น้องเอ้ยจูไผอันสิว่าหยังนะพี่น้องเอ้ยลืมแล้วกินนี่โอ้ยสวัสดสมองเนาะลืมเลยเดี๋ยวเด้อเออนี่แหละเอาบาดนี้บ่เชียงซื้ออันนี้มาให้เด้อ
โดย
ซื้อยาเจ้าว่าเจ้าน่ะกินได้นั่นอยู่เนาะ
กินได้
ยาคุมกำเนิด
โดย
อืมบ่เชียงซื้อมาให้แผงหนึ่งก่อนบางเทื่ออาจจะได้ขึ้นมาคันว่านั่นก็จังว่ากันอีกเทื่อนึง
โดย
เนาะหรือว่านั่นเจ้าก็ซื้อต่อกินเลยอีกเทื่อนึงก็ได้เด้อ
โดย
เออมาอีกแล้วทางนี้สบายดีสบายดี
ไป ไปสบายดี สบายดี
อ่าน้องเมษา
โดย
น้องเมษา
ไว้อายุเรา
อืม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 อ่าเอ้าไผก็เนาะหมอดอีกแล้วนี่ อืม คือว่าคำไว้แต่ได้นี่เนาะ อ่ะเดี๋ยวมามุมนี้ก่อนก็ได้อ่ะเจ้าหันหน้ามาพี่ก็ได้
อืม
อืมอ่ะ
กูกันนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะนั่งหั่นละ เนาะ
อืม
บ่กินเลิกขนมเด้อ เพราะว่าเจ้าเป็นหวัด ผู้เชียงก็เลยเอาอัน ยามาให้ พอเป็นมูกนะบ่รู้เจ้าก็เนาะ
โดย โดย
เป็นหวัดเป็นไอ เอานี่แหละ มีทั้งผู้ใหญ่ทั้งของเด็กน้อย อืม แบบนี้เนี่ยเจ้าเคยกินเนาะ
โดย
เดือนหนึง
เดือนหนึ่งแผ่นหนึ่ง
เนาะ เด้อเด้อเอานี่แหละพี่น้องเอาไปกินเด้อ
โดย
บอกผัวนำได้แต่บัดนี้
โดย
<laughs> ผัวบ่ให้บ่
บอก บอกแล้ว
ฮะ บอกแล้วเนาะ
โดย
อืมเด้ออันนี้ยาทิฟฟี่เด้อน้องเด้อ
โดย
ของผู้ใหญ่ของผู้น้อยก็ได้กินก็ได้กินอันคือกันนั่นแหละ อันนี้ก็ นี่ของผู้น้อยเป็นขวด
โดย
เป็นวัดเอากินรถนะ
เฮ็ด เฮ็ด
อืม
ไปขอบใจเด้อ
อืม แกกินรถแล้วสิเป็นหยัง
มึงว่า
อืม
มึงเลยเนาะ
กินรถ เป็นหวัดเป็นไอส่วนหลายเด็กน้อยอยู่บ้านนี่เนาะ
โดย
หลายขนาดเลยพี่น้องเท่าที่เห็นมานี่ อืม อืม อืมหันได้เอาบวงหนึงหันแหละ อ่าบวงหนึงกินโดดฮะ
งวยนะ
อืม อืม แม่นบ่หาเสียงลูกเจ้าบ่
โดย
เออ เอาอ้ากว้างๆรถอ้าอ้า
งวยนะ
อ้าขึ้นสิอ้ากว้างง่ำบาดเดียวรถ
ข้าบอก
ฮะ อ้ากว้างๆรถมันบ่แซ่บคือขนมเด้อเฮ้ยยาเนาะมันก็จะขมนั่นแหละ
งวยไอ้มา บ่อยากกิน
แล้วบัดนี้จังน้อยชนลานี่กินขนมพี่น้องเอ้ย เออเอาเทใส่ขวดให้ก็ได้ใช่ แล้วจังให้เพิ่นกินเด้อ
โดย
อ่าคุ้มให้กินบ่แม่นว่าคันว่าลูกบ่กินนี่บ่ให้เลยบ่ได้เด้ อ่าต้องเว้าเอายั่วเพิ่นหั้นแหละ อ่าอย่าให้ดีให้เศร้า อืม อืมแซ่บอยู่บ่ ฮะ
ไอ้มา หยุดมา
<laughs> เอาน้องนี่เลยอยู่ในถุงนี่เลย
โดย ขอบใจเด้อ
ยาเจ้านี่แหละเออสิเริ่มกินมื้อใดก็แล้วแต่เจ้าเด้อ
โดย
อ่าแต่ว่าอย่าลืมแค่นั้นแหละ
โดย
<laughs> คันลืมมานี่ก็ยุ่งอีกแล้ว
โดย
<laughs>
อืม
ม เอาเอาเนี่ยเอาไว้ อันนี้พื้นผัวตัดมาแต่พุ่นบ่นี่นะ
พื้นคอยนี่
ฮะ
ไปเอาเมื่อกี้นี่
เจ้าไปตัดเองใช่บ่
โดย
ป๊าดโธ่ เจ้าออกมาไปสิบ่
โดย
อยู่ไกลบ่เนาะ
อยู่ภูนี่ อยู่ใกล้ภูนี่
อ๋อ ขอเบิ่งได้บ่เฮ็ดเจ้าออกเบิ่งได้บ่จักเด็กจักหน่อย ได้อยู่บ่
ได้
อ่ะ
ยืดบ่
อืม โอ้คนนึกว่าผัวเจ้าออกมานี่บ่แม่นนี่เนาะ อืมเบิ่งพี่น้อย อ่าเฉพาะอันเดียวนี่ก็พอแห้งแล้วอันนี้ ลองเบิ่งซื่อๆเด้อ
โดย
แบบซี่แล้วไปพุ่นกันเนาะ
โดย
ใช้บาทนี่ อ๋อ
ออกแบบนี้
เอาแบบนี้เลยบ่น้องนี่
โดย
โอ้ยพี่น้องเอ้ย เบิ่งอันนี้เนาะ เออ ถามว่านักเนี่ยบ่ต้องเว้าเลยน้องเนาะ
นักเอ้ยไปไกล
อืมรู้ๆอ้าวโอเคเอาวางก่อนเนาะ
โดย
ปวดแต่อันนี้เนาะ อืมอันนี้เนาะอันล่อไปฉาด้านนะ
รอนะรอพอตู้
ยังใช้งานได้อยู่บ่
บ่ได้
เอา
ตีนมันหมดนั่นแล้ว
ตีนหัวแล้วบ่
โดย
เออ คันว่าตีนหมูหัวยังว่าเอาตัดล่อนี่ใช้หลายๆยู่มาเนาะ
โดย
อืมมันสิซอยให้ อันเบาภาระเจ้าแหน่จังน้อยอันนี้นะมันสิบ่เจ็บหลังเจ็บแอว ถ้าอองจังซี่แหละอัน ตกกลางค่ำคืนมาเบิดเวลานอนนี่ปวดดังปวดแอวอยู่บ่เนาะ
ปวดอยู่
เจ็บบ่
โดย
ป๊าด
อันไหน
อืม
ก็เรียกอยู่
อืม เอาเนาะเบิ่งอันนี้กัน ผ้าได้นี่เนาะ
ผ้า
ผ้าพันฉีดเอา
โดย
ป๊าดโธ่ ถุงนี่นั่น ใช้จุนี่ประมาณจังมือเนาะ
ประมาณสามมื้อ
ประมาณสามมื้อ
โดย
อืม สามมื้อนี่ก็ไปเอาไม้อีกนี่เนาะ
โดย
อ้าโหแดะนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ สุดนี่ดอกนี่
เฮีย ตะกู นางเอา
เออเอานั่งลงรถน้องนั่งรถ เบิ่งไผหัวเข่าเจ้านะบ่ได้มีแนวปิดบ่
บ่มี
อืม อืมๆ อาเป็นจั่งใดซะทางน้องแชเพิ่นมาเยี่ยมมายามอยู่บ่เพิ่นมาเล่นนำอยู่บ่
บ่
อืมอืมคือว่าแล้วเราก็เฮ็ดเวียกเราเนาะ
โดย
อืมเวียกเฮ็ดงานเราอยู่ใกล้กันนี่แหละพี่น้องเอ้ยนั่นแหละตรงข้ามนั่นแหละอืมอืม
กู
นั่นแหละเอาไว้กินเด้อ
อืม
อ่ายานี่มันมันเบิดอายุอยู่แล้วกินได้หลาย
อืม
อืม <laughs>
อืม
อาบได้บ่น้ำมื้อนี้
ยังบ่ได้อาบ
ฮะ
ยังบ่ได้อาบ
ทางลูกเด้ซะ
ลูกอาบแล้วกี้นี้
โอ้เออคันไปอาบได้สิอาบอยู่ไสน้องนี่
อาบอยู่ห้วย
อันห้วยอันนั้นบ่
โดย
อ๋อคือว่าอันหากแต่ว่าบ่เคยเห็นจักเทื่อดอกถามครอบครัวใดก็มีแต่ว่าไปอาบน้ำห้วยเนาะ
โดย
เป็นจุดหม้องเดียวกันใช่บ่น้อง
โดยหม้องเดียวนั้น
เบิดหมู่บ้านนี่ไปไผก็ไปอาบแต่อยู่หั้นแม่นบ่
โดย
อ๋อส่วนหลายนี่เวลาคนไปอาบน้ำนี่ประมาณจักโมงอันหลายที่สุดคนในบ้านไปอาบ
ประมาณห้าโมง
ช่วงห้าโมงแลง
โดย
โอ
ห้าโมงสี่โมงหลาย
้ ห้าโมงสี่โมงเนาะ
โดย
ถือว่าไปเบิดบ้านนะคันสิเว้ากันเนาะ
หมดบ้าน
อืมอืมๆๆอาอืมฮะแป๊บเดียวเนาะอยากค่ำอยากมืดเดะ <laughs> คนน้อยน่ะอยู่นำแม่แม่เฒ่าเนาะ
โดย
อืมอืมๆเสื้อมันคือใส่แต่ตัวเก่าแท้น้องโทษเด้อคือได้ใส่มื้อละโตบ่เสื้อเจ้า
ใช่จักหน่อยชักเสื้อนี่
ฮะเสื้ออันใด
โดย
ใส่มื้อละโตบ่
บ่
มื้อละจักโตเจ้าใส่เสื้อ
เออมือมือละโตนี่
ใส่มื้อละโต
โดย
เออแล้วบัดนี้ถอดเอาแล้วก็ไปซักบ่
โดย
อืมมีจักโตเสื้อผ้าหน้าแพรเจ้า
สิบโต
สิบโต
โดย
โอ้ใครอยู่ซะเนาะพอได้สนับบุญเวียนใส่เนาะมื้อต่อมื้อ
โดย
เออมามานี่คือเห็นแต่ใส่เสื้อตัวเก่าสิดอกเนาะคือว่าแล้วมื้อเดียวกันเนาะ
โดย
<laughs>
<laughs>
อืมอ่าเป็นจั่งใดเนาะเมื่อดิ้นเมื่อยามทั้งแม่อยู่บ้านอยู่บ่
บ่ได้ไป ยังบ่ได้ไป
เออ จากแต่นี่เมื่อหาบ้านไกลแต่บ่เมื่อหาพ่อแม่
ใกล้อยู่บ้าน
อืมประมาณจักโลล่ะ
บ่ฮู้
แถวบ้านดงสวรรค์พู้นบ่
จักโล บ่แม่น
ขึ้นไปทางใด
บ้านแดนสวรรค์ขึ้นไปทางพุ่น บ้านประหลาด
ยังบ่ทันได้ฮอดบ้านแดนสวรรค์ใช่บ่บ้านเจ้า
บ้านบ้านแดนสวรรค์
บ้านเจ้าฮะ
โดย
โอ้ไกลอยู่เด้ซะเนาะ
ใกล้
อ้าโธ่ อืม มันสิเมื่อยามพ่อแม่นี่ก็บ่ นานๆทีได้นี่เนาะ
โดย
บ่ได้พ้อหน้าพ้อตากันแต่หึงนะบ่
เฮิงแล้วบ่ได้พอ
จักจักเดือนแล้วเนาะ
เดือนหนึ่งแล้ว
โอ้เดือนหนึ่งแล้วเนาะ
โดย
อืม เดือนหนึ่งมาเยี่ยมมายามทีหนึ่งเนาะ
โดย
อ่าเนาะ มาสู่มาอยู่พี่เดี๋ยวอยู่เฮือนอยู่ซานนี่แหละเนาะ อันทางพ่อกับแม่น่ะอายุเท่าไหร่ซะ
พ่อกับแม่น่ะ บ่ฮู้คือกัน
เฒ่าเติบบ่
ยังบ่ได้เฒ่า
โอ้
ส่ำแม่ย่านี่แม่เขา
ส่ำแม่ย่าเจ้าเนาะ
โดย
อืม โดยโดย อ้าใช่บ่ได้ไปเอาลูกเจ้าบ่อีกจักหน่อยพุ่นบ่
นั่นแหละ
ลูกเจ้าบ่ได้ไปเอาบ่
ยังบ่ได้ไปเอาแม่ย่าเอา
ฮะ
แม่ย่าเอาไปพุ่น
อ๋อมันทางแม่ย่าพาเพิ่นไปเลาะบ่
โดย
เออ เลาะลิ้นน้ำกลางบ้านนี่บ่
โดย
อืม โอ้ยมาตอนแรกว่าสิเห็นทางอันผัวเพิ่นก็มารอบนี้ก็บ่ได้เห็นอีกแล้วเนาะ
ไปอาบน้ำแล้ว
ไปอาบน้ำอีกแล้วเนาะ
โดย
เออ โดยเป็นนี่ใดอันผัวมาแต่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแต่อัน ได้หยังอันมาสู่กินได้
บ่ได้หยัง
บ่ได้หยัง
โดย
เราไปเฮ็ดเวียก
โดย
อันนี้น่ะไปรับจ้างใช่บ่เนาะ
ไปซอยซื่อๆซอยทางน้อง
ไปซอยซื่อๆเออแบบเวียกงานส่วนตัวซุมเจ้านี่บ่ได้มีบ่สะสวนไร่สวนหยังแบบปลูก
มีแต่ให้
อ๋อมีแต่ไร่
โดยให้น้อยนึงให้
เออ โดยๆอ่าไร่จักหน่อยก็ได้ไปดึงข้าวดึงน้ำได้จักหน่อยนี่เนาะ
โดย
อืมๆอืมเอาละยานี่เก็บไว้ได้มันสิแตกได้หาอันนั้นน่ะ
จักหน่อย
มันสิไปให้ลูกเล่นได้หา
จักหน่อยก็เลียวยบเลย
อ่า
อ้อ
เอออยากได้ อ่าเอาจักสี่คนเนาะเฉพาะน่ะเนาะ
โดย
ป๊าโธ่
โดย
อ่าจักสี่คนเฉพาะอันนั้นก็ลูกสาวก็สองคนน่ะเนาะ
โดย
อ่า สองคนบัดนี้ก็ เอาอีกบัดนี้ลูกสาวอีกบ่ สี่คนเลย
ลูกสาวลูกชายนำโดย
อ่าลูกชายนำ อืม อืมๆๆอันนี้เข้ากันเนาะแป๊บเดียวคอนเลย อืมแป๊บเดียวจักหน่อยก็สิได้ช่วยได้เนาะ
โดย
นึ่งข้าวรอผัวพี่น้องเอ้ย ผัวไปอาบน้ำ อืมเอาเอาอันนั้นเนาะ
โดย เจ้าไก่
อืม ว่ายังบ่ทันได้ค่อยหนาวปานใดเนาะ อืม
<laughs> ยังจอกันไปแต่ละ
อืม
เนาะ
แป๊บเดียวหนึ่งเข้ากันเนาะสิได้ช่วยเลย
โดย
ไผพื้นบ่ได้มีบ่คือบ่ใต้เนาะมืดเลย
กัดหนึ่งเออก็ฮอน
เออได้ให้น้องเรานี่ไปใต้
ทำแต่กระเป๋าอ่ะ
มียุงอยู่บ่หม่องจะนอนนี่กะ
ยุ่ง
มีอยู่บ่
โดย
โอ้กลางมุ้งกลางหยังอยู่ละว่า
กลางมุ้ง
เออกลางเด้อคนน้อยลูกนั่นแหละ ผู้ใหญ่ยามดอกใหญ่เด้ คนน้อยอย่างที่เนาะ พอแห้งแหละ เออหั่นดิ อืม ยังใครอยู่มีภัยมีพื้นแน่บัดนี้
อืม
เออ อืมอืมอืม เคยไปเห็นงานอยู่อันแถว สวรรค์อยู่บ่น้องเจ้า
บ่เคย
เออคือเรียนจบมาเลยก็เอาผัวเลย
เอาผัวเลย
เออ บ่ทันได้ไปทางอื่นทางไกลซ้ำเนาะ
ทันได้ไป
อันนี้ ผัวมือสู้อยู่พุ่นบ่หรือว่าเจ้ามาพี่ฮักแพงกันอยู่ไสนี่
ผัวมาอยู่พุ่น
ฮะ
แล้วเขาไปส่งอยู่เฮือนผัว
ไปพบมันฮักกันอยู่ไสก็อยู่บ้านเจ้าซั่นบ่
อยู่บ้าน
เออ อืม มันสิเว้ากับไปสู้กันอยู่พุ่นเนาะ
โดย
อืม <laughs> อืม
เฮ็ดผู้สาวได้ปีหนึงแล้วเอาผัวเลย
โอ้ เป็นผู้สาวได้ปีหนึง
โดย
ดาวผัวเลย
โดย
คือระหว่างนั้น เฮียนใช่บ่ หรือว่า
ยังบ่ออกแล้วแต่เฮียน ออกแต่เฮียนแล้วเฮ็ดผู้สาวปีหนึงแล้วเอาผัว
เจ้าอันใด
โดย
อ้าวเนาะ ผัวคนเดียวนี่เหรอว่า
คนเดียวนี่
เออนึกว่าหลายคนนะ
<laughs>
<laughs> เอาเอาเอาเนาะจั่งใดก็ตามแต่พี่น้องมีแต่ว่าสู้ๆเด้อนะน้องเด้อ
โดย
เรื่องกินยากินหยังก็ใครอยู่ดอกเนี่ยบ่เสียงก็ซื้อมาให้แต่มีแต่ว่าขึ้นอยู่กับเจ้าว่าสิ ให้กินมื้อใดและวันใดก็เรื่องจะแจงเอาบัดนี้เด้อ
โดย
อืม เนาะ อืมๆอ่ะซะเนาะอันเนื้ออยู่ในกินก็มีแต่อันนั่นแหละปองปลายังทันได้เบิดบ่
ยัง
เออนั่นแหละหาอยู่หากินให้ลูกให้เต้าเด้อ
โดย
อ่ารอผัวมาอาบน้ำอาบในพี่น้องเอ้ย
ยังบ่ได้ไปปั้นให้แม่ย่า
ฮะ
แบ่งให้แม่ย่ายังบ่ได้แบ่ง
ปลากระป๋องฮะ
โดย
เออ เดี๋ยวแล้วแต่เจ้าบ่เป็นหยังก็แบ่งให้โลดแหละ
โดย
อืมเพิ่นซอยเพิ่นเบิ่งลูกเบิ่งเต้าซอยเด้
โดย
อืมดีแล้วล่ะอืม
อืม
เอาซะเนาะมีแต่ว่าเสียงเดินทางก็มันค่ำมันมืดเด้อ
โดย
เนี่ยของฝากของต้อนมีแต่ว่าอัน เอาไว้ดีๆนะลูกมันสิเฮ็ดแตกแล้วได้หาบัดน่ะอ่า
อ๋อ
โดยโดยไปซะกลับก็เด้อซะน้องเด้อ
โดย
โดยโดยเอาสบายดีทั้งพี่น้องเลยเด้อ
สบายดีขอบใจเด้อ
โอ้ยเอาผู้เสียงกลับก่อนบัดนี้เนาะ อ่า พอดีจะช่วยเข้าพอดีเด้อนี่เนาะผม คนกลุ่มๆอยู่ ข้าวเหนียวพี่น้องเอ้ย ไปบัดนี้กลับก่อนบัดนี้เนาะ ว่ากันพี่น้องเอ้ยเนาะก็โอ้ย ตามนั้นแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย เป็นครั้งแรกเด้นี่ที่ผู้เสียงได้ซื้อยาคุมให้ทั้ง อ่าเพิ่นไป คุมกำเนิดนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าส่วนหลายนี่อยู่ อ่าเพราะว่าเฮาเห็นให้เพิ่นไปกินเพิ่นบ่อยากนั่นเนาะแต่ว่านี่ทางน้องเพิ่น อ่าเพิ่นอยากได้กินพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นก็ฮู้อยู่หลักการ อยู่การกินเนาะการสาม สี่ ห้าปีหกปีลูกใหญ่จังเอาอีกเทื่อนึงเพิ่นว่า อืมแต่ว่าน้องเพิ่นก็ถือว่าความคิดที่ดีพี่น้องเอ้ยแต่ว่าก็เอา นี่แหละบ่เสียงกันเนาะ ไปสู้ๆกันได้พี่น้องเอ้ยเนาะมีแต่ว่าบ่เสียงลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อมันค่ำมืดตื่นตาแล้วพี่น้องเอ้ย ขอตัวเดินทางก่อนเนาะนี่แหละ น้ำในของทางน้องแชร์กับพี่น้องเอ้ย เนาะเอายังไงก็ขอโมขอบใจขอบบุญขอบคุณพี่น้องเบิดสุขุสุคนนะพี่น้องเด้อเนาะเขามาหับมาชมเป็นกำลังใจให้ตลอดมาเนาะพี่น้องเนาะเอาอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยสุขกายสุขใจ คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สมมุ่งมั่นปรารถนาเด้อพี่น้องเด้อสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน